ฉะนั้นคนที่เป็นพระโสดาบัน ตั้งแต่สัตตคตุงขึ้นไป เมื่อตายจากความเป็นคนแล้วบาปทุกอย่างที่ทำมาแล้วไม่สามารถจะให้โทษได้ คือบาปทุกอย่างที่ทำมาแล้วทั้งหมดไม่สามารถจะนำเราลงอบายภูมิทั้งสี่คือหนึ่งนรก สองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉาน จะมีทางเดียวคือไปสวรรค์หรือพรหม แต่ว่าถ้าเป็นพระโสดาบันขั้นอ่อน เป็นสตคตุงรักษาศีลห้าปกติ อย่างนี้ต้องเกิดเป็นมนุษย์อีก7 ชาติ เป็นเทวดานางฟ้า7 ชาติเป็นคน7 ชาติ สลับกันไปสลับมา อย่างนี้จึงจะไปนิพพานไม่ว่าตามแบบนะ ถ้าเป็นพระโสดาบันขั้นกลางที่เรียกว่าโกลังโกละ มีอารมณ์เข้มคือว่านอกจากมีศีลห้าแล้วก็มีกำหนด10 ครบถ้วน แต่บางครั้งกำหนด10บกพร่องบ้างดีบ้างแต่ว่าบกพร่องน้อย อย่างนี้เป็นพระโสดาบันขั้นกลาง ถ้าอย่างนี้ก็เกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า3 ชาติเป็นคน3 ชาติไปนิพพาน ถ้าเป็นโสดาบันขั้นเอกพีชี เอกพีชีท่านเรียกว่าโสดาบันละเอียด ถ้าอย่างนี้จะเกิดเป็นเทวดาอีกชาติเดียว